ชอบงานท้าทาย อัสลามจอน ล็อกเป้าซัด สุริยันเล็ก หลังคว้าชัย 7 ไฟต์รวด อัสลามจอนออติคอฟ กำปั้นไร้พ่าย 20 ไฟต์วัย 21 ปี จากอุซเบกิสถานเปิดเผยอยากแลกเดือด สุริยันเล็กพอเย็นยิ่ง จอมบู๊พลังแกร่งวัย 28 ปี จากมหาสารคามในไฟต์ต่อไปหลังเพิ่งสานต่อสถิติไร้พ่ายติดต่อกันเป็นไฟต์ที่ 7 ด้วยการเอาชนะ เด็ดดวงเล็กวันของโอม MBK จอมเตะวัย 22 ปี จากขอนแก่นไปได้ในศึกวันลุมพินี 107 เมื่อค่ำคืนวันศุกร์ที่ 9 พฤษภาคมที่ผ่านมา โดยอัสลามจอนที่ก่อนหน้านี้ขึ้นชกบนเวทีวันลุมพินีในพิกัดน้ำหนัก 128130 ปอมาโดยตลอด และสามารถเก็บชัยรวดทั้งหมด 6 ไฟต์ได้ขยับขึ้นมาชกในรุ่นฟลายเวท 125135 ปอ ครั้งแรกในไฟต์นี้และยังคงทำผลงานได้อย่างน่าประทับใจด้วยการเป็นฝ่ายเดินไล่อัดเด็ดดวงเล็ก แบบไม่มีเย้งทั้ง 3 ยกจนเอาชนะไปด้วยคะแนนเอกฉันท์สานต่อสถิติไร้พ่ายติดต่อกันเป็นไฟต์ที่ 7 ได้อย่างสวยงามผมรู้สึกดีมากครับในการขยับขึ้นมาชกรุ่นฟลายเวทครั้งแรก แน่นอนมันแตกต่างจากตอนชก 128130 ปอในเรื่องของด้านพลังและกายภาพ โดยเฉพาะการที่ผมต้องมาเจอคู่ชกที่ตัวใหญ่กว่าผมอย่างที่ทุกคนเห็นในวันนี้ ผมพอใจกับฟอร์มในวันนี้นะผมทุ่มเทอย่างมากในยกแรกและยกที่ 3 ผมทำทุกอย่างเพื่อทำให้แฟนๆสนุกกับการแข่งขัน แน่นอนว่าการชนะ 7 ไฟต์รวดทำให้ผมดีใจมาก เพราะไม่ใช่ทุกคนจะทำแบบผมได้แม้ผมจะยังไม่ได้สัญญา แต่ผมจะทำหน้าที่ของผมต่อไป ผมจะเก็บชัยชนะไปเรื่อยๆค่อยๆเดินไปทีละก้าวและถ้าผมต้องชนะ 10 ไฟต์ถึงจะได้สัญญาผมก็จะชนะ 10 ไฟต์ครับ นอกจากนี้อัสลามจอนยังได้เปิดเผยอีกว่าหากเป็นไปได้ในไฟต์ต่อไปตนก็อยากจะเปิดศึกแลกเดือดกับสุริยันเล็ก พอเย็นยิ่ง นักสู้ หมัดเขวี้ยงควาย อลือลั่นเจ้าของสถิติชนะ 7 จาก 11 ไฟต์บนเวทีของวันเพื่อพิสูจน์ตัวเองในรุ่นนี้ต่อไป ผมอยากชกกับสุริยันเล็กในไฟต์ต่อไป มันจะเป็นไฟต์ที่ดีแน่ๆ ผมสามารถชกกับเขาได้ไม่มีปัญหาผมอยากให้เขาชกกับผมด้วย เพราะผมเชื่อว่าเขาจะสามารถทำให้แฟนๆพอใจกับความมันในไฟต์นี้ได้ อย่างไรก็ตามไฟต์ต่อไปมันไม่สำคัญว่าจะเป็นใครผมพร้อมเจอทุกคนเสมอผมจะทำหน้าที่ของผมให้ดีที่สุดต่อไป ถึงต่อให้จะแพ้ก็ไม่เป็นไร เพราะผมจะยังคงฝึกซ้อมและชกต่อไป ผมเชื่อในตัวเอง เพราะนี่คือเหตุผลที่ผมมาที่นี่เพื่อเป็นแชมเปี้ยนเท่านั้น สำหรับครั้งต่อไปศึกวันลุมพินี 108 วันศุกร์ที่ 16 พฤษภาคมนี้คู่เอกนำรายการ โชคปรีชาพีเคแสนชัย มวยเก๋าจากระยองนัดรีแมตช์เดือด ก้องชัยไฉนดอนเมืองรุ่นน้องใจสู้จากบุรีรัมย์ในกติกามวยไทยรุ่นสตรอเวท 115125 ปอ ด้านคู่เอกภาคอินเตอร์ เต็งหนึ่งแฟร์เทค มวยแกร่งจากเมืองนครสวรรค์ได้โอกาสกลับมาแก้มือรอทำหน้าที่รับน้องโหด แชแมงโปโกมู จอมบูเจ้าของส่วนสูง 190 เซนติเมตรจากฝรั่งเศสในกติกามวยไทยรุ่นไลท์เวท 155170 ปอแฟนกีฬาชาวไทยสามารถจองบัตรเข้าชมในสนามผ่านทางไทยทิคเก็ตเมเจอร์คู่แรกเริ่มเวลา 19:30 น.รับชมการถ่ายทอดสดทางช่อง 7 HD กด 35 ภาษาไทย เริ่ม 20:30 น.รวมทั้งติดตามข่าวสารและความคืบหน้าของศึกนี้ได้ที่ Facebook One Championship Thailand เว็บไซต์ onef.com Instagram ONEChampth และ TikTok ONEChampth